เริ่มต้นไปที่ E Business Suite นะคะ แล้วเปิดในช่องของข้อความนะคะ หลังจากที่เปิดในช่องของข้อความแล้วนะคะ ก็ให้ไปที่ เก้า จุดนะคะ แล้วมันจะมีเครื่องหมายดินสออยู่นะคะ ให้เราพิมพ์ตรงหัวข้อว่าคำตอบที่หนึ่งนะคะ แล้วก็พิมพ์ข้อความตอบกลับอัตโนมัตินะคะ แล้วก็เพิ่มรูปลงไปได้เลยนะคะ หลังจากที่เพิ่มรูปเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้อ่าอันนี้พี่แอ๋วจะเพิ่มรูปก่อนนะคะ พอเพิ่มรูปเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้พิมพ์ข้อความที่เราต้องการจะใส่ลงไปนะคะอ่ะอันนี้พี่แอ๋วก็จะไปคัดลอกข้อความมาใน Messenger นะคะอ่ะเราจะพิมพ์ว่านะคะ ตัวแต่ตัวแทนสายปังพี่อ้ำนะคะ อันนี้นะคะ ข้อความทั้งหมดที่พี่แอ๋วพิมพ์ไป หลังจากที่พิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็อาจจะได้ข้อความทั้งหมดนะคะ เมื่อได้ข้อความทั้งหมดแล้วนะคะ ก็ให้เรากดนะคะ บันทึกได้เลยนะคะ ในช่องของบันทึกนะคะ เราก็จะได้คำตอบซึ่งเป็นคำตอบที่หนึ่งนะคะในการเป็นคำตอบอัตโนมัตินะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็สามารถที่จะสร้างคำตอบที่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เหมือนกันเลยนะคะทุกให้ทุกคนลองทำดูนะคะ